สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก็วันนี้ใครปิดพระนะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตจัดส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวหนู เขียนไว้ตรงหน้าช่องนะพี่นะเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ก็เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นพระนะคะ หลวงพ่อกวยนะ เนื้ออัปปาก้านะคะ นี่ มีรอยจานด้วยนะคะ เราจะเห็นรอยจานนะ ด้านล่างซ้ายขวานะ เต็มองค์พระนะคะ แล้วก็ ตัวหนังสือนะ เราจะเห็นว่าเป็นแท่งคมนะคะ สวยงามชัดเจนนะ ตาจมูกปากนะคะ เหรียญสวยนะคะ เนื้ออัปปาก้านะ นี่หลวงพ่อกวย รายการนี้หนูเอา 1,500 นะคะ ด้านข้างเหรียญนะ เราจะเห็นเส้นขอบตัดนะคะ แล้วก็ห่วงในตัวนะคะพี่นะ ตรงห่วงก็จะมีคราบปิ้นนะคะ นี่สวยนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเจริญพร ล่างหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อเงินนะ ลงยาแล้วก็หน้ากากทองคำนะคะ รายการนี้หนูเอา 4,500 บาทนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะ สวยๆนะ เดิมๆ ดูง่ายๆนะคะ นี่ ให้ศรัทธาหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้แนะนำนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นงาแกะนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ นางกวักนะ รายการนี้เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กรอบ เป็นกรอบเงินนะคะ พี่นะ ด้านหลังเป็นพระพุทธนะ นี่สวยงามเลยทีเดียวนะคะ เอา 2,000 นะคะ รายการนี้นะคะ นี่งาแกะฉ่ำๆสวยๆนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ รายการนี้อยู่ในกรอบนะคะ เลี่ยมให้นะ ได้ถึง2ตัวนะ เอา 3,500 บาทนะคะ เป็นกรอบเงินนะคะ นี่2ตัวนะ หันหน้าชนกันนะคะ 3ห่วงด้วยนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ แม่ชีบุญเรือนนะ พุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รายการนี้เอา 2,000 นะคะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อกันนะ อันนี้ติดมานะพี่นะ หลวงพ่อกันนะ กรอบสวยๆนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้ว กรอบไม่ใช่เงินนะคะ พี่นะ ต้องแจ้งนิดนึงนะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นลักษณะคล้ายทองคำขาวนะพี่นะ แล้วก็เป็นเพชรนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เพชรแท้นะ องค์นี้เอา 1,200 บาทนะคะ ด้านหลังเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะ พิมพ์ชัดๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ เอา 1,200 นะ สำหรับใครโอนนะ ส่งฟรี EMS นะคะ แล้วก็ เก็บปลายทางนะคะ ก็ส่งฟรี EMS เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้เก็บค่าปลายทางเพิ่มนะคะ รายการนี้เป็น 25 ศตวรรษนะคะ เลี่ยมกรอบนะ นี่ เอา 1,200 เช่นเดียวกันนะคะ เนื้อหานะ เหรียญสวยนะคะ พี่นะ คมชัดลึกนะคะ ดูง่ายนะ เดิมๆ นี่ 25 ศตวรรษ นี่คุณอาเรวัตนะคะ ท่านเรวัตนะ ท่านจะพกติดตัวประจำนะคะ รายการถัดมานะ เป็นหูยานลพบุรีนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ นี่พระเก่านะ โอ้ กรอบนะคะ เป็นกรอบเงินนะคะ หนูเอา 4,500 นะคะ สำหรับรายการนี้นะ นี่พระมาแพงจริงนะคะ องค์นี้นะ แต่พุทธคุณนะ ดีมากนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเขี้ยวเสือนะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะ โอ้โห เลี่ยมกรอบพลาสติกโคตรเก่านะพี่นะ เอา 2,200 นะคะ รายการนี้นะคะ ว่าจำราคาไม่ได้นะพี่นะ แจ้งไปแบบ อันนี้ก็ถ้าต่ำกว่าทุนก็ถือว่าจัดโปรให้ลูกค้านะคะ เมื่อวานหนูกินลองกองนะพี่นะ แกะลองกองนะ เล็บไม่ได้ยาวนะพี่นะ กินลองกองทุกทีหรือเด็ดใบกะเพรานะ เล็บมันจะเป็นสีลักษณะอย่างนี้ทุกทีนะ เขียวๆเหลืองๆนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระโสธรนะคะ รายการนี้เป็นโสธรเนื้อเงินนะคะ พระเป็นเนื้อเงินนะคะพี่นะ นี่เอา 4,000 บาทนะคะ สำหรับรายการนี้นะ หน้าพระสวยๆคมๆนะคะ ถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยวหนูหากล่องใส่ให้นะพี่นะ เดี๋ยวใส่กล่องซีลไปให้เรียบร้อยด้วยนะคะ มีตอกโค้ดนะคะ นี่ พระโสธรเนื้อเงินนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ เดี๋ยวหนูขอดูสักครู่นะ สักครู่นะคะ ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะ เดี๋ยวหนูดูนะคะ ยันตรงนะคะ สวยเดิมนะคะ เหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญนะคะ เนื้อเงินนะคะ พี่นะ เอา 2,000 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูขอดูสักครู่นะคะ คิดราคาเบาๆให้ลูกค้านะ เอา 2,000 นะคะ พี่นะ หนูพูดไปแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระสังกัจจายนะคะ หลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ พระสังกัจจายนะ นี่ รายการนี้เอา 1,800 นะคะ เนื้อผงคุกลักนะคะ มีปิดทองมาด้วยนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระนะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้ายก้นนะคะ เป็นทองคำนะคะ ก้นเป็นทองคำนะ แต่ไม่ใช่ทองแท้นะพี่นะ ท่านท้าวเวสนะ เดี๋ยวบอกว่าเป็นทอง เดี๋ยวยุ้ยโดนจับนะคะ ท้าวเวสองค์นี้นะคะ นี่เอา 2,000 นะคะ ท่านท้าวเวสนะ ใครศรัทธานะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณนี่ ก็แน่นอนนะคะ พี่นะ ถ้าเราขอนะคะ กราบไหว้บูชานะ ก็มีเพื่อนเล่านะคะ ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ก็ขับไปไหว้ท่านนะคะ ก็ขอให้ได้สิ่งที่เขาขอนะ ก็เพื่อนก็ได้จริงๆนะคะ รายการนี้นะคะ ก็เป็นแร่บางไผ่นะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ แร่บางไผ่ เอา 3,000 นะคะ พิมพ์ลึกๆนะคะ ชัดเจนสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวหนูเองก็มีนะพี่นะ ท่านท้าวเวสนะ พกไว้ในกระเป๋าเดินทางนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นความยาวประมาณ2นิ้วนะคะ พี่นะ แหนเนี่ยเป็นเงินนะคะ แล้วก็ที่คาดเนี่ย คาดว่าเป็นนาคนะพี่นะ เป็นเงิน แล้วก็ด้ามนะคะ เป็นด้ามงานะคะ นี่มีดหลวงพ่อเดิมนะ อันนี้พกติดตัวได้เลยนะพี่นะ ไม่ใหญ่มากนะ กระทัดรัดนะคะ พี่นะ กระทัดรัดนะ นี่เป็นงานะคะ รายการนี้เอา 4,000 นะคะ เอา 4,000 นะ นี่แล้วเราให้ดูตรงแหนนะคะ เป็นเงินนะคะ แล้วก็คาดด้วยนาคนะคะ พี่นะ ตรงนี้ก็เป็นเงินนะคะ เงินกับนาคนะ แล้วก็เป็นงานะ รายการถัดมานะคะ เป็นสิงห์นะคะ หลวงพ่อเดิมนะ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะ แล้วก็มีห่วงนะคะ 3 ห่วงนะ รายการนี้เอา 4,000 นะคะ พี่นะ มีห่วงอยู่ 3 ห่วงนะ แล้วก็เลี่ยมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยกซุ้มนะ นี่นานะ น้องฉ่ำ หนูส่องให้ดูใกล้ๆเลยนะ เนื้อฉ่ำวาวนะคะ นี่ เหมือนเทียนไขเลยนะพี่นะ สวยนะ คือสิงห์เนี่ย ตัวนี้นะ ผ่านการใช้งานนะ ก่อนที่เจ้าของพระจะ เลี่ยมกรอบนะคะ เพราะว่าเราดูจากลักษณะนะคะ คือใช้แล้วผิวก็จะยิ่งมันนะ พวกนี้นะ งานนะคะ แล้วก็จะมีคราบนะคะ สำหรับการใช้งานมาแล้วนะ สวยนะคะ อันนี้ก็เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เอา 4,500 นะคะ สำหรับสิงห์นะ รายการถัดมานะคะ เป็น หลวงปู่ยาท่านสวนนะคะ อันนี้เป็นราหูสุริยันจันทร์นะคะ แล้วก็เป็นกะลาแกะตาเดียวนะ เป็น2หน้านะคะ เอา 4,000 นะคะ นี่มีรอยจานด้วยนะคะ มีพิมพ์2หน้านะ รายการถัดมานะคะ เป็นเปิดโลกนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ วัดสแกนะคะ ลงยานะ เป็นเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำนะคะ รายการนี้นะคะ หนูเอา 4,000 นะคะ นี่เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูนะคะ พิมพ์ชัดๆสวยๆนะคะ หลวงปู่ดูนี่คือ นับถือเลยนะคะ หลวงปู่ดูนะ เจ้าของคาถาบทสวดจักรพรรดินะคะ พี่นะ หนูแนะนำในคลิปนี้นะ ใครชอบสวดมนต์นะ บท เป็นอีกหนึ่งบทที่น่าสวดนะคะ บทสวดจักรพรรดินะคะ แนะนำนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะ หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ก็เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ รายการนี้เอา 1,500 บาทนะคะ เหรียญสวยมากนะพี่นะ นี่ เหรียญคมคมนะ แล้วดูด้านข้างเหรียญนะ เราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ แล้วก็หลวงปู่ทิมนะคะ สวยนะ นี่ มีห่วงให้ด้วยนะคะ <coughs> ขอประทานอภัยนะ หนูไม่ได้แกะซีลออกนะคะ รายการถัดมานะคะ นี่ เดี๋ยวขอดูราคานิดนึงนะคะ แล้วขอเซิร์ชดูอีกทีนะคะ ว่าเป็นพระอะไรนะ องค์นี้เอา 3,000 นะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ พี่นะเซิร์ชนะ เป็นชินราชนะคะ เข่าลอยนะคะ พิมพ์เข่าลอยนะ หลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมนะ เอา 3,000 นะคะ ชินราชนะคะ เข่าลอยนะ นี่หลวงพ่อเงิน โอ้โห หน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองด้วยนะคะพี่นะ ราคานี้โคตรเลยนะ บอกเลยว่าคือโคตรถูกนะ จัดโปรให้ลูกค้านะคะ เป็นหน้าพระเนื้อกระไหลทองเนี่ยก็จะแพงอยู่แล้วนะคะพี่นะ แล้วก็เป็นด้วยกรอบเงินนะคะ เป็นกรอบเงินนะ ยกซุ้มแล้วเรียบร้อยนะคะ เลี่ยมกรอบให้เป็นอย่างดีพร้อมขึ้นคอนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นทองอิตาลีนะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมทองอิตาลีนะคะ นี่ หนูเอา 3,000 นะพี่นะ เอา 3,000 นะ ตอนนี้ทองคำแพงมากนะคะ บอกเลยว่าแพงจริงนะ อันนี้ไม่ลอกไม่ดำนะพี่นะ แต่ว่าเราเอาจำนำไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ นี่ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ เอา 3,000 นะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะ นี่ วัดช่องแคนะคะ รายการนี้หนูก็เอา 3,000 นะพี่นะ กรอบพี่จะเห็นว่าสวยงามนะคะ วิจิตรนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ พระก็เป็นเงินนะคะ กรอบก็เป็นเงินนะคะพี่นะ นี่เจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะ เอา 5,000 นะคะพี่นะ เอา 5,000 นะ นี่ มีโค้ดด้วยนะคะ 27 นะคะ นี่ใครสนใจนะคะ โทรมาหาน้องยุ้ยนะ หรือแอดไลน์มาพูดคุยนะ หลายองค์ต่อรองได้นะคะพี่นะ ต่อรองได้นะ ถ้ารับหลายๆองค์นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็น พระนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะ หน้าพระนะ นี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะ สวยๆนะ เอา 3,000 นะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ อยู่ในกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะ กรอบเป็นกรอบเงินนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ หลวงพ่อไป วัดกำแพงนะคะ สายเหนียวฝั่งทนนะคะ หลวงพ่อไปรายการนี้นะคะ อยู่ในกรอบเงินนะคะ เอา 4,000 นะคะ พี่นะ เอา 4,000 นะ หลวงพ่อไปนะ นี่มีขีดนะคะ บอกเลยว่าสวยนะ แล้วพิมพ์พระนะ สวยมากด้วยนะคะ พระนะยังอยู่กับหนูนะคะ จนถึงวันศุกร์นะคะ พี่นะ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่เจือนะคะ เบี้ยแก้นะ เบี้ยแก้รายการนี้นะคะ เลี่ยมด้วยกรอบนะคะ เป็นกรอบเงินนะ หนูเลี่ยมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูว่าเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เจือหรือหลวง ปู่นุ่มนะคะ เบี้ยแก้หลวงปู่นุ่มนะคะหลวงปู่นุ่มนะขอประทานอภัยเบี้ยแก้หลวงปู่นุ่มนะวัดนางในนะคะเอา 3,000 นะคะอยู่ในกรอบนะคะเลี่ยมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรายการเบี้ยแก้นะน้องยุ้ยเอา 3,000 นะคะพี่นะใครสนใจนะก็โทรมานะคะพี่นะโทรมาหาหนูนะคะอันนี้แบบ บวกบางๆมากนะคะ 3,000 เนี่ยนะนี่ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะรายการถัดมานะคะเป็นไม้แกะนะคะแม่นางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะแม่นางกวักหลวงพ่อเดิมโอ้โห เอาจริงหนูไม่ค่อยเจอนะนานเจอนะบอกก่อนนะว่านานเจอนะคะ นี่ เอา 3,000 นะคะพี่นะแม่นางกวักนะคะแม่นางกวักหลวงพ่อเดิมเป็นไม้แกะนะคะ เน้นย้ำนะคะถ้าใครซื้อหลายองค์นะ มีอำนาจต่อรองมานะคะพี่นะต่อรองได้นะคะ คือพระเนี่ยหนูจัดพระ สวยนะแท้ดูง่ายเดิมๆนะคะอยู่ในช่องหลักหนูนะคะช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะหนูก็จะเอาพระ บางทีก็มีหลุดไปบ้างนะคะก็จะเป็นพระราคาเบาๆนะอันนี้พระปิดตาสำนักเขาอ้อนะคะรายการนี้เป็นไม้นะคะหนูคิด 3,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะใครสนใจนะคะวันนี้นะวันอาทิตย์นะคลิปนี้นะพรุ่งนี้ก็ยังดูได้นะคะพี่นะบอกเลยว่าวันนี้ที่หนูจัดหน้าพระมาสุดยอดทั้งนั้นนะเด็ดๆเลยนะคะมีหลากหลายรายการนะที่หนูไม่เคยเอามานะที่หนูไม่เคยเจอนะคะอันนี้เอา 3,000 นะเหรียญเลยเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะนี่เนื้อเงินลงยานะคะ หลวงปู่ศุขเนื้อเงินลงยาเอา 3,500 นะคะเอา 3,500 นะนี่ห่วงเชื่อมนะคะสวยๆนะ โอ้หน้าพระสวยจริงๆนะคะพี่นะเป็นเนื้อเงินลงยา รายการถัดมานะคะยอดธงอยุธยานะคะรายการนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะหนูเอา 4,000 นะพระเป็นเนื้อเงินนะพระในสมัยโบราณนะคะพี่นะโอ้โหเมื่อวานนี้มีคนเอาพระมา เป็นพระรุ่นเก่านะพี่นะโอ้โห ก่อนอยุธยานะน่าจะเป็นเชียงแสนนะพี่นะไม่แน่ใจนะมาให้นะที่บ้านนะสวยจริงนะคะ พระเก่านะคะรายการนี้หนูเอา 4,000 นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะเนื้ออัปปาก้านะคะโอ้โหดูนะแล้วมีรอยจานด้วยนะคะสำหรับรายการนี้น้องยุ้ยเอา 2,000 นะคะพี่นะใครสนใจนะรีบโทรหาหนูนะคะพี่นะเพราะว่าลูกค้าหนูนะก็ปิดไวนะคะช่วงนี้นะปิดกันไวนะบางท่านไม่ทันนะก็ปิดตรงกันก็เยอะนะคะอันนี้นะนี่ปี 2521 นะคะหลังหนุมานเชิญธงนะคะเนื้ออัปปาก้านะเอา 2,000 บาทนะคะเหรียญคมมากนะหน้าพระสวยคมนะคะรายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะวัดท่ากระบือนะคะแล้วก็อยู่ในกรอบทองอิตาลีนะคะ เอา 3,000 นะพี่นะทองติดอิตาลีนะคะ ตัวหนูเองนะจริงๆไม่อันตรายด้วยนะถ้าหายพูดตรงๆนะก็ยังไม่ค่อยเสียดายเท่าของทำแท้นะหนูก็แขวนนะหนูก็แขวนนะ แขวนทองอิตาลีนะหนูใช้งานอยู่นะคะพี่นะก็ไม่ลอกไม่ดำนะ โดนเหงื่อยิ่งสุกสวยเลยนะนี่รายการถัดมานะคะหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้นะคะหลวงปู่ทวดนะโอ้โหดูคราบนะคะกูความเก่าคิตกันนะขึ้นอยู่เต็มองค์พระ สวยจริงๆนะคะหลวงปู่ทวดนะ นี่ โอ้โห หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะหนูเอา 1,500 นะคะพี่ๆค่ะ 1,500 นะเป็นรายการสุดท้ายแล้วสำหรับ EP นี้นะคะดูคราบนะคะ โอ้โหอยู่เต็มองค์พระนะ ยังมีพระสวยๆอีกเยอะนะพรุ่งนี้หนูจะอัดให้เต็มเลยนะพระได้พระมาเยอะมากรอบนี้นะท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะก็ฝากช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ 0954678770 นะคะสำหรับวันนี้นะใครนะคะหนูฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะคะยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์061นะคะ2210065นะคะพี่นะกดกันเข้ามานะแชทกันเข้ามานะน้องยุ้ยรอรับสายนะคะพี่นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ